ทุกคนคะและนี่ก็คือกรอบรูปตั้งโต๊ะที่ทำจากกระดาษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดกระดาษให้เป็น 28 คูณ 14 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับครึ่งได้เลย หลังจากนั้นนะคะ พับมุมสามเหลี่ยมขึ้นไปแบบตามภาพค่ะ เสร็จแล้วพับสามเหลี่ยมลงมาอีกมุมหนึ่งนะคะ กางออกแล้วเราก็พับสามเหลี่ยมเข้าไปตรงกลาง แบบนี้ทุกด้านให้ครบ4ด้านเลยนะคะ ทำตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กางออกได้เลย หลังจากนั้นให้เราพับมุมสามเหลี่ยมเล็กๆเข้าไปนะคะ ตามคลิปวิดีโอให้ครบทุกมุมค่ะ ให้ครบทุกมุมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับตามรอยพับได้เลยค่ะ ให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จัดระเบียบนิดนึง เสร็จแล้วเราก็กลับด้านได้เลยค่ะ กลับด้านเสร็จแล้วเราก็พับมุมสามเหลี่ยมเล็กๆลงมาได้เลยค่ะ เราก็พับกระดาษตามภาพเลยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมพับอีกด้านหนึ่ง หลังจากนั้นให้กลับด้านและพับมุมสามเหลี่ยมอีกหนึ่งมุมให้เหมือนทุกๆด้านเลยนะคะ เราก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ หลังจากนั้นให้กลับด้านและพับครึ่งกระดาษ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พับสามเหลี่ยมตามรูปภาพได้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้กรอบรูปตั้งโต๊ะนะคะ เราจะนำกระจกมาใส่ก็ได้ นำรูปภาพหรือโพสต์อิทมาแปะก็ได้นะคะ ตามในรูปภาพได้เลยค่ะ กระดาษที่เราใช้ทำนะคะ ก็จะเป็นกระดาษสีตราม้าคู่นะคะ 1ห่อของเขาก็จะได้ 500 แผ่นกันเลยนะคะ มีหลากหลายสีมาก หากใครสนใจนะคะ สามารถกดลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดสินค้ากันได้เลยนะคะ